ตามติดชีวิตพอสครับ พาน้องพอสมาเล่นภูเขา ภูเขานี่ก็ของสารศาสตร์นะ อยู่ด้านหลังโรงเรียนนะครับ ก็เนื่องจากด้านหน้าปิดถนนฝั่งด้านข้างเนี่ยนะครับสำหรับซ้อมดุริยางค์นะเขาก็เลยให้มารับด้านหลัง ตอนนี้ก็รอพี่พันธ์มา พี่พันธ์ยังไม่มาเลยนะด้านหลังรถจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินขนมก่อนนะ ยังไม่ปีนภูเขา ตอนนี้อยู่อนุบาล2แล้ว ถ่ายไว้ดูฮะ ตอนโตจะได้รู้ว่า อ๋อ หน้าตาเป็นยังไง เพื่อนหน้าตาเป็นไง ตอนนี้พี่ๆก็ชวนไปเล่นนะฮะ บรรยากาศเย็นมาก วันนี้อากาศเย็นนะ ลมเย็นดี เหมาะแก่การเล่น นี่ก็มาดูปลาฉลามในสระ ประปา <laughs> ของโรงเรียนนะ อันนี้ก็เพื่อนพี่พอสยืนกินไม่สนใจพ่อเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ่ายไว้ดูเฉยๆนะโอเคครับ ก็ต้องรอพี่พันธ์ต่อไปนะ จบคลิปเพียงเท่านี้